อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้อง วันนี้เกษตรจริงจังของเรา พามาดู นี่ครับพี่น้อง นี่เป็นไฟถนน ได้เอากระสอบไว้ปิดไว้ เพราะอะไรรู้ครับไหมครับพี่น้อง เพราะว่าที่นี้เขาปลูกข้าวหอมมะลิพี่น้อง ข้าวหอมมะลิเนี่ย มันจะออกรวงในช่วง หน้าหนาวไงพี่น้อง หน้าหนาว กลางวันก็จะน้อย กลางคืนก็จะเยอะ เห็นไหม คราวนี้ไฟเนี่ย มันก็นึกว่ากลางวันครับพี่น้อง มันก็โตอย่างเดียวเลย นึกว่ายังไม่ถึงหน้าหนาว เพราะว่าดวงอาทิตย์ยังไม่ตกดินเร็ว มันก็จะโตงามเลยพี่น้อง แต่ว่ามันจะไม่ออกรวง อีส่วนที่โดนแซงนะพี่น้อง นี่คือ พืชไวแซง หรือโฟโต้ โอเคพี่น้อง